สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะหนึ่งวัน วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะนำหนังสือ The Master Key System ซึ่งเป็นผลงานของท่านชาลฮาแนลนะคะ มาแบ่งปันมาบอกเล่า ให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์ฟังอีกหนึ่งวันนะคะ อย่างที่ป้าธัญวัฒน์เคยพูดว่า หนังสือเล่มนี้ มีความสำคัญ มีมีประโยชน์สำหรับพวกเรามากๆในการที่เมื่อพวกเรามาฟังมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ พิจารณา และ ฟังให้เข้าใจ ทุกถ้อยคำทุกเนื้อหาของท่านที่ท่านแนะนำบอกเล่าให้กับพวกเรามา แล้วก็นำไปลงมือฝึกลงมือปฏิบัติใช้กับชีวิตตัวเองให้ถูกต้องนะคะเพื่อชีวิตพวกเรานั้นจะได้เดินให้ถูกทาง จะได้อยู่ในลู่ของหลักธรรมะธรรมชาติหรือหลักศาสนาคู่กับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะนำบทที่เจ็ด มาแบ่งปันพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะซึ่งบทนี้เองป้าธัญวัฒน์ก็เคยอ่านไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนแปดเดือนที่แล้วเหมือนกันนะแต่ว่า เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดอย่างที่ป้าธัญวัฒน์เคยพูดไว้เคยพูดไว้ ก็จะนำมารีเทิร์นอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเราทุกคนลองมาฟังดูว่าในบทที่เจ็ดนี้ ท่านชาฮาแนลนั้นท่านได้บอกเล่าชี้แนะ ชี้นำ แบ่งปัน เรื่องราวดีๆ ให้กับการใช้ชีวิตของพวกเราที่ถูกต้องไว้ว่าอย่างไรเราทุกคนพวกเราทุกคนลองมาฟังกันดูได้เลยนะคะ บทที่เจ็ด ทุกยุคสมัยที่ผ่านมา มนุษย์มีความเชื่อในพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา และมีการสร้างขึ้นมาใหม่อย่างต่อเนื่อง เราอาจเรียกพลังนี้ว่าพระผู้เป็นเจ้า หรืออาจคิดว่าเป็นแก่นแท้หรือจิตวิญญาณที่ส่งผ่านเข้าสู่ทุกสิ่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใด ผลที่ได้ก็จะยังคงเป็นเช่นเดิม สำหรับมนุษย์สภาพความเป็นจริงที่มองเห็นและจับต้องได้คือความเป็นบุคคล ซึ่งรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัส ความเป็นบุคคลประกอบด้วยร่างกายสมองและเส้นประสาท ส่วนความคิดเป็นเรื่องของจิตวิญญาณสิ่งที่มองไม่เห็นและความไม่เป็นบุคคล ความเป็นบุคคลคือจิตรู้สำนึกเพราะเป็นตัวตนของบุคคล ความไม่เป็นบุคคลมีลักษณะและคุณสมบัติเหมือนสิ่งอื่นที่มีตัวตน แต่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจิตรู้สำนึกจึงถูกเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึก ความเป็นบุคคลหรือจิตรู้สำนึกนั้นมีพลังแห่งความตั้งใจ และอำนาจการตัดสินใจเลือกจึงสามารถใช้วิจารณญาณเลือกวิธีการที่จะนำมาซึ่งทางแก้ปัญหาต่างๆได้ ความไม่เป็นบุคคลหรือจิตวิญญาณนั้นเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มาและจุดกำเนิดของพลังทั้งปวง จึงไม่ได้ใช้อำนาจตัดสินใจเลือกอย่างที่กล่าวมา แต่ในทางตรงกันข้ามแหล่งพลังไร้ที่สิ้นสุดนั้นอยู่ใต้บัญชาของจิตวิญญาณ โดยสามารถและทำให้เกิดผลได้ด้วยวิธีการและแบบที่จิตมนุษย์ไม่อาจคิดได้มาก่อน ดังนั้น คุณจะเห็นได้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกพึ่งพาความตั้งใจมนุษย์แม้จะมีข้อจำกัดและความเข้าใจผิดมากมาย หรือจะใช้ประโยชน์จากโอกาสของพลังไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการใช้จิตใต้สำนึกของคุณ นี่จึงเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับพลังสุดแสนมหัศจรรย์ที่อยู่ใต้การควบคุมของคุณ หากคุณมีความเข้าใจตระหนักและรับรู้ถึงความสำคัญของพลังนี้ หนึ่งในวิธีการที่ช่วยให้คุณตั้งสติใช้พลังอันมีพลานุภาพเหลือขนานับนี้ จึงได้ถูกอธิบายไว้ในบทที่เจ็ดนี้เอง จบบทนำนะคะ บทที่เจ็ด ข้อหนึ่ง การวาดภาพในความคิดเป็นกระบวนการสร้างภาพขึ้นในใจ และภาพนั้นจะเป็นแม่พิมพ์หรือตัวแบบที่หล่อหลอมให้เกิดอนาคตของคุณขึ้นมา ข้อ สอง วาดภาพนั้นให้ชัดเจนและงดงาม จงอย่ากลัว วาดฝันให้ยิ่งใหญ่ จำไว้ว่าไม่มีข้อจำกัดใดนอกเหนือไปจากที่คุณสร้างขึ้นเอง ทรัพยากรให้คุณเลือกใช้มีได้ไม่จำกัด สร้างภาพให้ปรากฏชัดในจินตนาการก่อน ภาพนั้นจึงจะปรากฏขึ้นในที่อื่นได้ ข้อ สาม สร้างภาพที่ชัดเจนและหมดจด แล้วเพ่งความคิดไปที่จุดนั้น ภาพจะขยับเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้คุณเป็นในแบบที่คุณตั้งใจจะเป็น ข้อ สี่ นี่เป็นข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้กันดี แต่น่าเสียดายที่การอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้จะไม่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ดังที่หวังไว้ในใจ โดยไม่แม้แต่จะช่วยคุณวาดภาพในความคิด ไม่ต้องหวังถึงการทำให้ภาพกลายเป็นความจริง การลงมือปฏิบัติเป็นเรื่องจำเป็น การทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอย่างหนัก เป็นสิ่งที่มีเพียงไม่กี่คนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ ข้อ ห้า ขั้นแรกคือการสร้างอุดมคติ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด เพราะเปรียบเสมือนแผนงานการก่อสร้างของคุณ แผนนั้นต้องชัดเจนและตายตัวเช่นเดียวกับสถาปนิก ที่วางแผนสร้างอาคารสูง สามสิบ ชั้น ก็ต้องวาดทุกเส้นลายและรายละเอียดไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ส่วนวิศวกรสร้างตึกนั้นก่อนที่จะขยายแต่ละช่องของอาคาร ก็จะต้องมั่นใจว่าชิ้นส่วนต่างๆนับล้านชิ้นที่ใช้มีความแข็งแรงตามที่กำหนด ข้อ หก พวกเขามองเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ คุณต้องวาดภาพสิ่งที่ต้องการในความคิด สิ่งที่คุณทำคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ แต่ก่อนจะหว่านเมล็ดพันธุ์ใด คุณต้องรู้ก่อนว่าผลที่ได้จะเป็นอะไร นี่คือการสร้างอุดมคติ หากคุณไม่แน่ใจให้กลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมจนกว่าภาพนั้นจะชัดเจน โดยจะค่อยๆเผยออกมาให้เห็นในตอนแรกแผนจะดูเลือนราง แต่จะเริ่มก่อตัวเป็นโครงร่างและมีรายละเอียดปรากฏตามมา และคุณจะได้พลังมาทีละน้อย โดยเป็นผลพลังที่ทำให้คุณสามารถกำหนดแผนที่กลายเป็นความจริงในโลกแห่งวัตถุ คุณจะได้รู้ว่าอนาคตของคุณนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร ข้อ เจ็ด ขั้นต่อมาคือกระบวนการการวาดภาพในความคิด คุณต้องเห็นภาพนั้นสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ มองเห็นรายละเอียด และเมื่อรายละเอียดดังกล่าวเริ่มเผยให้เห็นวิธีการและหนทาง ที่จะทำให้ภาพกลายเป็นความจริง เมื่อเกิดสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งก็จะเกิดตามมา ดังเช่นความคิดที่นำไปสู่การกระทำ การกระทำนำไปสู่วิธีการ วิธีการทำให้ได้มาซึ่งมิตร และมิตรจะทำให้เกิดสถานการณ์ ซึ่งขั้นที่สาม หรือการทำภาพให้กลายเป็นความจริง ก็จะสำเร็จได้ในที่สุด ข้อ แปด เราทุกคนตระหนักว่าจักรวาลต้องผ่านการคิดมาก่อนว่าจะมีรูปร่างอย่างไร ก่อนที่จะได้กลายเป็นวัตถุแห่งความจริงที่จับต้องได้ และหากเราตั้งใจปฏิบัติตามสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล เราก็จะพบว่าความคิดของเราก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง ดังเช่นจักรวาลที่กลายเป็นรูปธรรม จิตที่ทำงานผ่านมนุษย์ทุกคนนั้นเหมือนกัน ไม่มีความแตกต่างในเรื่องลักษณะหรือคุณภาพ ความแตกต่างเดียวคือระดับการใช้จิตเท่านั้น ข้อ เก้า สถาปนิกวาดภาพของอาคารในความคิดเขา และเห็นภาพอย่างที่เขาปรารถนา ความคิดของเขากลายเป็นแม่พิมพ์ที่จะทำให้ได้อาคารตามแบบที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงหรือเตี้ย อาคารหรูหราสง่างามหรือเรียบง่าย ภาพในความคิดของเขาถูกวาดลงบนกระดาษ ซึ่งในที่สุดจะถูกนำมาใช้ประโยชน์และได้อาคารที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ออกมา ข้อ สิบ นักประดิษฐ์วาดภาพในความคิดด้วยวิธีเดียวกันนี้ ตัวอย่างเช่น นิโคลาเทสลา ผู้มีปัญญารอบรู้ และเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ชายผู้นี้ให้กำเนิดสิ่งประดิษฐ์น่าทึ่งมากมาย เขาวาดภาพสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในความคิดก่อนจะลงมือสร้างเสมอ เขาไม่รีบร้อนสร้างต้นแบบแล้วค่อยใช้เวลาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง หลังจากที่เกิดความคิดขึ้นในจินตนาการแล้ว เขาก็จะตั้งมั่นกับภาพนั้นแล้วปรับปรุงแก้ไขภาพนั้นในความคิด ซึ่งเขาเขียนไว้ในนิตยสาร Electrical Experimenter ว่าวิธีนี้ทำให้ผมสามารถพัฒนาความคิดให้สมบูรณ์แบบได้ โดยไม่ต้องสัมผัสอะไรเลย เมื่อผมคิดถึงทุกวิถีทางที่สามารถปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์นั้น และไม่พบข้อผิดพลาดใดแล้ว ผมก็จะทำให้ความคิดอันเป็นผลผลิตจากสมองของผม กลายเป็นรูปธรรม ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งประดิษฐ์ของผมทำงานได้อย่างที่ผมคิด และไม่มีกรณีใดที่ไม่เป็นเช่นนั้น ในช่วงตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ข้อ สิบเอ็ด หากคุณตั้งใจปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าว คุณก็จะเกิดความศรัทธาในแบบที่เป็นแก่นแท้ของสิ่งที่คาดหวังให้เกิดขึ้น และเป็นหลักฐานสนับสนุนสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา คุณจะเกิดความมั่นใจในแบบที่นำไปสู่ความอดทนและความกล้าหาญ คุณจะเกิดพลังสมาธิในแบบที่ทำให้คุณละทุกความคิด ยกเว้นความคิดที่เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายของคุณเท่านั้น ข้อ สิบสอง กฎในที่นี้คือ ความคิดจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่าง และมีเพียงผู้ที่รู้ว่าทำอย่างไรจึงรู้แจ้งในความคิดตนเท่านั้น ที่จะสามารถเป็นนายและมีอำนาจสั่งการความคิดตนได้ ข้อ สิบสาม ความชัดเจนและความถูกต้องจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการย้ำคิดถึงภาพเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า การคิดซ้ำแต่ละครั้งทำให้ภาพชัดเจนและถูกต้องกว่าเดิม และส่งผลโดยตรงต่อความชัดเจนและความถูกต้องของสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริง คุณต้องสร้างภาพให้ชัดเจนในความคิดหรือโลกภายใน ก่อนที่ความคิดนั้นจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างในโลกภายนอก และคุณไม่อาจสร้างสิ่งมีค่าใดแม้แต่ในโลกแห่งความคิด หากความคิดที่คุณมีนั้นไม่เหมาะสม ทุกสิ่งนิมิตได้จากความคิดของคุณ เพียงแต่คุณต้องมั่นใจในความคิดนั้น เหมือนอย่างที่คุณไม่อาจถักทอผ้าผืนงามได้จากเศษผ้าราคาถูก ข้อ สิบสี่ ความคิดดังกล่าวจะถูกสารสร้างขึ้นโดยผู้ช่วยจำนวนหลายล้านในจิตที่ทำงานอย่างเงียบเชียบ จนเกิดเป็นภาพดังที่คุณวาดไว้ในจินตนาการ ข้อ สิบห้า ลองคิดดูสิ คุณมีผู้ช่วยกว่า ห้า ล้านรายที่พร้อมทำงานในจิตของคุณ ที่เรียกว่าเซลล์สมองนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีแรงหนุนในจำนวนเท่ากันเป็นอย่างน้อย ซึ่งพร้อมปฏิบัติงานทันทีเมื่อมีเหตุจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ดังนั้น พลังในการคิดของคุณจึงมีแทบไม่จำกัด ซึ่งหมายความว่า พลังในการคิดสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งแวดล้อมดังที่คุณปรารถนานั้นไม่มีขอบเขตจำกัด ข้อ สิบหก นอกจากจะมีผู้ช่วยทางความคิดนับล้าน คุณยังมีผู้ช่วยในร่างกายอีกเป็นพันล้านด้วย โดยผู้ช่วยทางความคิดแต่ละเซลล์มีความฉลาดเพียงพอ ที่จะเข้าใจและปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำที่ได้รับอย่างถูกต้อง เซลล์เหล่านี้ง่วนอยู่กับการสร้างและฟื้นฟูร่างกาย แต่นอกจากนั้นแล้ว ยังมีความสามารถทางจิตที่สามารถดึงดูดสารที่จำเป็นต่อการพัฒนาของร่างกายอย่างสมบูรณ์ด้วย ข้อ สิบเจ็ด การทำสิ่งดังกล่าวเป็นไปตามกฎและวิธีการแบบเดียวกับที่สิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อดึงดูดสารที่จำเป็นต่อการเติบโตทั้งต้นโอ๊ก กุหลาบ ลิลลี่ ต่างต้องการสารบางอย่างเพื่อหล่อเลี้ยงให้งอกงามในสภาพสมบูรณ์ที่สุด และได้สิ่งนั้นมาด้วยการเรียกร้องอย่างเงียบเชียบตามกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเป็นหนทางที่แน่นอนที่สุดในการได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการเพื่อการพัฒนาตนเองอย่างสมบูรณ์ ข้อ สิบแปด วาดภาพในความคิดให้แจ่มชัด มีลักษณะโดดเด่น สมบูรณ์แบบจดจ่อกับภาพนั้น แล้ววิธีการที่จะทำให้กลายเป็นจริงจะเกิดขึ้นมาเอง ดังเช่นสิ่งที่มีย่อมเกิดจากสิ่งที่ต้องการ คุณจะถูกชักนำให้ทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมด้วยวิธีที่ถูกที่ควร ความปรารถนาแรงกล้าจะนำมาซึ่งความคาดหวังอย่างมั่นใจ ซึ่งจะต้องได้รับการสนับสนุนโดยความต้องการอันแน่วแน่ ทั้งสามสิ่งนี้ย่อมนำพาความสำเร็จมาให้ เพราะความปรารถนาแรงกล้าคือความรู้สึก ความคาดหวังอย่างมั่นใจคือความคิด และความต้องการอันแน่วแน่คือความตั้งใจ ดังที่เราได้เห็นแล้วว่า ความรู้สึกใส่ชีวิตให้ความคิด และความตั้งใจทำให้ความคิดยืนหยัดอยู่ได้ จนกระทั่งกฎแห่งการเติบโตทำให้ความคิดปรากฏกลายเป็นความจริงขึ้นมา ข้อ สิบเก้า มันช่างวิเศษมิใช่หรือที่มนุษย์มีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในตนเอง เป็นพลังทางจิตวิญญาณที่มนุษย์ไม่เข้าใจ เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมที่เราถูกสอนให้มองหาความแข็งแกร่งและพลังจากภายนอก โดยถูกสอนให้ค้นหาจากทุกที่ยกเว้นภายในตนเอง และเมื่อใดก็ตามที่พลังนี้ปรากฏขึ้นในชีวิต เรากลับถูกบอกว่าพลังนั้นเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ ข้อ ยี่สิบ มีผู้คนมากมายที่มีความเข้าใจในพลังอันมหัศจรรย์นี้ และมีความตั้งใจจริงที่จะทำทุกทางให้ได้สุขภาพที่ดี พลังอำนาจ และสภาวะที่ดีในชีวิต แต่กลับทำเช่นนั้นไม่สำเร็จ ดูเหมือนกฎไม่ทำงานดังที่พวกเขาตั้งใจ ในเกือบทุกกรณีที่กล่าวมา ปัญหาอยู่ที่พวกเขาให้ความสนใจกับปัจจัยภายนอก โดยต้องการเงินทอง อำนาจ สุขภาพ และความสมบูรณ์มั่งมี แต่พวกเขาไม่ตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผล ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อค้นพบเหตุที่ทำให้เกิดผลดังกล่าวแล้วเท่านั้น ข้อ ยี่สิบเอ็ด ผู้ที่ไม่ให้ความสนใจกับโลกภายนอก จะมองหาทางยืนยันสัจจะจัดเสาะแสวงหาปัญญา และค้นพบว่าปัญญานั้นจะเผยให้เห็นแหล่งที่มาของพลังทั้งมวล และจะปรากฏขึ้นในความคิดและจุดมุ่งหมายซึ่งจะทำให้เกิดสภาวะภายนอกดังเช่นที่ปรารถนา ความจริงข้อนี้จะเห็นได้จากจุดมุ่งหมายอันสูงส่งและการกระทำที่กล้าหาญ ข้อ ยี่สิบสอง ก่อกำเนิดเพียงความคิดไม่ต้องพินิจสภาวะภายนอก ทำโลกภายในให้งดงามและอุดมสมบูรณ์ แล้วสิ่งที่ปรากฏในโลกภายนอกจะเป็นไปตามสภาวะภายใน คุณจะสามารถใช้พลังของตนเองในการสร้างความคิดที่ซึ่งจะสะท้อนออกมาให้เห็นในโลกภายนอก ข้อ ยี่สิบสาม ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งมีหนี้สิน เขาจะครุ่นคิดถึงและมุ่งความสนใจไปที่หนี้ก่อนนั้น และเนื่องจากความคิดเป็นเหตุ ผลที่ได้คือ เขาไม่เพียงผูกหนี้ไว้ใกล้ตัวมากขึ้น แต่ที่จริงยังสร้างหนี้เพิ่มอีกด้วย เขาทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานเช่นที่เป็นมา และพาให้เกิดผลลัพธ์อันมิอาจหลีกเลี่ยง การสูญเสียย่อมนำมาสู่การสูญเสียที่มากกว่า ข้อ ยี่สิบสี่ แล้วหลักการที่ถูกต้องคืออะไร คุณต้องตั้งมั่นในสิ่งที่ต้องการ หาใช่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา คิดถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์ กำหนดวิธีการและแผนที่จะขับเคลื่อนกฎแห่งความมั่งคั่งให้เริ่มทำงาน วาดภาพของสภาวะที่เกิดจากกฎแห่งความมั่งคั่งขึ้นในความคิด ซึ่งจะทำให้สิ่งที่หวังกลายเป็นความจริง ข้อ ยี่สิบห้า กฎนี้นำพาความยากจน ความขาดแคลน และข้อจำกัดทุกรูปแบบมาให้ผู้คนที่จิตคิดวนเวียน ถึงความขัดสนและความกลัวฉันใด กฎนี้ก็ย่อมทำให้เกิดความมั่งคั่ง และสมบูรณ์พูนสุขแก่ผู้ที่มีจิตคิดกล้าหาญ และเปี่ยมด้วยพลังฉันนั้น ข้อ ยี่ ยี่สิบหก นี่เป็นปัญหาที่ยากสำหรับใครหลายคน เรามีความกังวลมากเกินไป เรามีความวิตกกังวล ความกลัว ความทุกข์ใจ เราอยากทำอะไรได้บ้าง อยากให้ความช่วยเหลือ เราเหมือนกับเด็กที่เพิ่งเพาะเมล็ดพันธุ์ลงในดิน และกลับมาเกลี่ยหน้าดินทุก สิบห้า นาทีเพื่อดูว่าเมล็ดนั้นกำลังงอกอยู่หรือไม่ แน่นอนว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เมล็ดพันธุ์จะไม่มีวันงอกเงย แต่หลายคนกลับทำสิ่งเดียวกันนี้ในโลกแห่งความคิดตน ข้อ ยี่สิบเจ็ด เราต้องเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์และปล่อยไว้ไม่ไปรบกวน นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งนิ่งไม่ทำสิ่งใด เราต้องลงมือทำให้มากขึ้นและดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เราจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆ ประตูที่ไม่เคยเห็นจะเปิดกว้าง ที่เราต้องทำก็มีเพียงเปิดใจให้กว้าง และพร้อมตอบสนองเมื่อถึงเวลา ข้อ ยี่สิบแปด พลังแห่งความคิดเป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุดในการได้มาซึ่งความรู้ และหากเราพุ่งสมาธิไปที่เรื่องใด ก็จะแก้ไขปัญหาได้โดยง่าย ไม่มีอะไรอยู่เหนือพลังความเข้าใจของมนุษย์ แต่การจะใช้ประโยชน์จากพลังความคิด และสั่งการให้ทำตามที่คุณตั้งใจได้นั้น คุณต้องใช้ความพยายามด้วยเช่นกัน ข้อ ยี่สิบเก้า จำไว้ว่าความคิดเปรียบดังไฟที่ให้ความร้อนจนเกิดไอน้ำที่เป็นพลังขับเคลื่อนวงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งประสบการณ์ที่คุณได้รับจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นกับวงล้อแห่งโชคชะตานี้ ข้อ สามสิบ ตั้งคำถามต่อไปนี้กับตัวเอง แล้วยอมรับในคำตอบที่ได้ คุณไม่รู้สึกถึงตัวตนของคุณในบางครั้งหรือไม่ คุณยึดมั่นในตัวตนนี้หรือตามคนส่วนใหญ่ไป ให้จำไว้ว่าคนส่วนใหญ่เป็นผู้ตาม แต่หาใช่ผู้นำ คนส่วนใหญ่คือผู้ที่สู้ยิบตาเพื่อต่อต้านพลังความคิดและคำแนะนำเพื่อการปรับปรุงและการพัฒนาใดๆ ข้อ สามสิบเอ็ด สำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้ ให้คุณวาดภาพเพื่อนของคุณขึ้นมาในความคิด จากที่เห็นเขาครั้งล่าสุด นึกถึงภาพของห้อง เฟอร์นิเจอร์ บทสนทนาระหว่างกัน แล้วนึกภาพใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจน พูดคุยกันในเรื่องที่คุณและเขาสนใจ สังเกตการแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปของเขา มองเห็นเขายิ้ม คุณทำเช่นนี้ได้หรือไม่ เมื่อคุณทำได้แล้ว ให้กระตุ้นความสนใจของเขาด้วยการเล่าเรื่องราวการผจญภัยสักเรื่อง นึกภาพดวงตาของเขาเป็นประกายจากความรู้สึกสนุกหรือตื่นเต้น คุณทำทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ ถ้าทำได้ แสดงว่าคุณจินตนาการได้เก่ง และมีพัฒนาการที่ดีมาก จบลงไปแล้วนะคะ ในบทที่เจ็ด ได้ประโยชน์ มีความรู้ ได้แง่คิด และก็สนุกมาก และทึ่ง ในการแนะนำ ถ้าเราฝึกได้ทำได้ ชีวิตพวกเราทุกคนเปลี่ยนไปแน่นอน นะคะ นี่คือทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นกูรูระดับโลกคนไหน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหน ที่ป้าธัญวัฒน์อ่านมา หลายๆเล่ม และศึกษาเรียนรู้จากกูรูระดับโลกหลายๆคน ฟังหนังสือเสียงที่คนไทยเราเข้าแปลออกมา แล้วอ่านเป็นหนังสือเสียงลงใน YouTube นี่คือเรื่องราวที่มีความสำคัญมาก ซึ่งจริงๆแล้วก็คือออกจากท่านชาแนลนี่เองนะคะ ออกจากท่านชาแนล ออกจากออกจากท่านอัมเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ แม้แต่กลุ่มนักจิตวิญญาณ เออก็อาจจะเป็นท่านอาชาแนลหรือพ่ออัมเบิร์ตไอน์สไตน์ที่มาเป็นกลุ่มนักจิตวิญญาณที่มาประทับร่างคุณเอเธอร์นะคะ นี่มันคือเรื่องราวและเนื้อหาเดียวกันทั้งนั้นเลยมีความสำคัญมาก ตามที่ประธานวัฒน์ศึกษาเรียนรู้มานานเกือบสี่ปีแล้วนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ฝากพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆว่าถ้าอยากมีอนาคต อยากมีชีวิตและครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็มาศึกษาเรียนรู้ มาอ่านมาฟัง ศึกษาเรียนรู้จากหนังสือกูรูระดับโลกหลายๆเล่ม จากหนังสือพ่อชาแนลแล้วก็ลงมือฝึกตามลงมือปฏิบัติตาม แน่นอนถ้าทำได้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอน หลายๆคนที่เขาเปลี่ยนไปโดยเฉพาะครูสตาร์แค่ในระยะเวลาแค่สามปี ร่ำรวยขึ้นมาเป็นพันล้านนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ นี่มันคือเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ และพวกเราล่ะ พวกเรามีศักยภาพมีความสามารถมีสมองสติปัญญาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เป็นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ทุกๆคนเลยล่ะ เพราะฉะนั้นด้วยรักและหวังดีป้าจำว่าก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกทุกๆคนนั้นจงตื่นตัวตื่นรู้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปด้วยนะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนที่มาฟังหนังสือเสียงของป้าธัญวัฒน์ทุกเรื่องราวทุกนักวิทยาศาสตร์และทุกเนื้อหาทุกเล่ม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ